สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกลำดวนมาแนะนำนะคะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นนะคะ เบอร์ 2นะคะจำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 30 เซนติเมตรค่ะ ตัดทั้งสองด้านให้เป็นปากฉลามอย่างนี้นะคะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำ4เส้นค่ะมาเรียงให้เสมอกันค่ะ วัดจากปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่แม่เหมียวพับไว้นะคะ ก็คือ9เซนติเมตรครึ่งค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่1เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเราเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาเราจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่1ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่3นะคะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่2ลงไปค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากด้านบนเราพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือนะคะ ทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ แล้วก็ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือนะคะ สอดมานะคะ ทางขวา สอดผ่านเส้นที่1มาก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างนะคะ สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวขออนุญาตขยับโต๊ะหน่อยนะคะ โดนขากล้อง เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มจากเส้นที่ชี้ขึ้นมาด้านบนนะคะ เราก็จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นสอดปลายริบบิ้นนะคะ ลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับมานะคะ พับมาด้านล่างนะคะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดปลายริบบิ้นลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวนะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ แล้วก็สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบมา จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นหันไปทางซ้าย จับปลายริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นหันไปทางซ้ายค่ะ จับปลายริบบิ้นกลับมาทางขวานะคะ หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปนะคะ ตรงกลางของวงกลมค่ะ สอดจากทางด้านล่างมานะคะเนี่ยค่ะ ลูดลงไปให้ถึงฐานของเส้นนะคะ แล้วก็ปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ สอดลงไปใต้เส้นสีเหลืองนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะเนี่ยค่ะ ดึงออกมาค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นสีเหลืองนะคะ เอาเส้นสีขาวหลบมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นพับไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้ายค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวามือค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านล่างของวงกลมนะคะ แล้วดึงออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นสีขาวนะคะ เอาสีเหลืองหลบมา จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับไปทางซ้ายค่ะ พับไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นชี้ไปทางซ้าย เราก็จับปลายริบบิ้นกลับมาทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ใต้ล่างของเส้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ใต้ล่างเส้นสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมานะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นปลายริบบิ้นนะคะ ออกไปทางซ้ายค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปนะคะ ใต้ล่างของวงกลมค่ะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกลำดวนของแม่เหมียว หลังจากนั้นก็พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ